สำหรับความรู้สึกในฐานะที่เป็นทั้งผู้ร่วมงานก็ว่าได้เป็น ผู้บริหารก็เป็นตัวเชื่อมระหว่างผู้บริหารชั้นสูงสุดกับผู้ปฏิบัติเนาะ ก็ได้เห็นและก็รู้สึกชื่นชมแล้วก็เชื่อมั่นดุยเข้ามาตลอด เพราะฉะนั้นการที่เห็นเขาได้รับการโปรโมทเนี่ยก็เป็นความรู้สึกชื่นชมแล้วก็ ยินดีนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือดีใจว่าคนทำงานคนทุ่มเทได้รับการดูแลเพราะฉะนั้นเรามั่นใจว่าภารกิจต่างๆของ The Act เนี่ยจะได้รับการขับเคลื่อนได้รับการดูแลได้อย่าง มีประสิทธิภาพและก็ถึงเป้าหมาย แน่ๆโดยสรุปก็คือว่าเห็นว่าคนที่ดีที่ตั้งใจทำงานด้วยความทุ่มเทได้รับการดูแลเนี่ยก็รู้สึก มีความสุข
ในฐานะที่เป็นทีมที่เป็น ร่วมกับทีมบริหารของสถาบันก็ ภูมิใจแล้วก็ดีใจนะครับเพราะว่าการที่พนักงาน ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้บริหารระดับสูงในหน่วยงานเนี่ยแปลว่าเขาได้ทุ่มเทกับการทำงานได้แสดงฝีมือ ความสามารถวิธีคิด การพัฒนางาน อะไรหลายๆอย่างที่ผู้บริหารทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าเขาสมควรที่จะเลื่อนเป็นผู้บริหารระดับสูงและข้อสำคัญคือ ไม่ได้เป็นผู้บริหารระดับสูงเฉยๆนะครับร่วมมีสิทธิ์เข้าประชุมบอร์ดด้วย อันนี้ก็เป็นเกียรติยศแล้วก็มันมีได้รับเลื่อนทั้งค่าตอบแทนเงินเดือนต่างๆขึ้นมากมายนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี แต่ข้อสำคัญคือ เป็นสิ่งที่แสดงเห็นว่าองค์กรใส่ใจพนักงานองค์กรให้ความสำคัญกับพนักงานแล้วก็องค์กร ปลูกฝังคุณธรรมในการทำงาน ทุกคนมีโอกาสก้าวหน้าหมดถ้าแสดงฝีมือแสดงความสามารถ แล้วก็จะมีโอกาสก้าวหน้าต่อไปมากกว่านี้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราภูมิใจหนึ่งภูมิใจต่อองค์กร สองภูมิใจต่อพนักงานที่ได้เลื่อนตำแหน่งข้อสามภูมิใจแทนน้องๆพนักงานท่านอื่นๆที่จะมีโอกาสเติบโตก้าวหน้าอย่างนี้ เป็นความดีความสุขใจครับชื่นชมยินดีแล้วก็ขอร่วมแสดงความยินดีกับผู้ที่เลื่อนตำแหน่งด้วยครับ
ถ้าถามถึงความรู้สึกที่ได้รับตำแหน่ง เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการสถาบัน The Act Khonkaen นะคะก็รู้สึกดีใจและก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆเลยที่ทาง ทีมผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นทางท่านประธานที่ปรึกษาอาจารย์บุญฤทธิ์สมบัติหลายท่าน ผู้อำนวยการสถาบัน The Act นะคะอาจารย์อากรสุวรรณพรหมท่านรองผู้อำนวยการนะคะคุณประภาสแนวล่าแล้วก็ท่านที่ปรึกษาฝ่ายบริหารก็คือทางคุณปูลมหรือว่าพี่ปูลมของเราเนี่ยที่ได้ให้โอกาสในส่วนของพี่ดุยเนี่ยได้มา เป็นส่วนหนึ่งของ The Act ก็คือทำหน้าที่ในบทบาทของผู้บริหาร ของสถาบัน The Act ก็คือในตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการอันนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ทางทุกๆท่านนะคะได้ให้ความสำคัญและก็เห็นความสำคัญกับตรงนี้แล้วก็ผลักดันเราเข้ามาสู่ ตำแหน่งนี้เพื่อที่จะแบบว่าผลักดันสถาบัน The Act แล้วก็ดูแลน้องๆ The Act เนี่ย ควบคู่กันไป นะคะแล้วก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับตัวเองและก็ครอบครัวมากๆเลยเพราะว่า เราทำงาน The Act มาก็ประมาณ6ปีเนาะจะเข้าสู่ปีที่7ก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราทุ่มเทสิ่งที่เราตั้งใจกับ The Act เนี่ย นะคะก็ไม่ได้เสียเปล่าก็สุดท้ายก็ได้โอกาสที่ดีมาแบบนี้นะคะแล้วก็ในฐานะที่ตัวเองเนี่ย เป็นพนักงาน The Act มาก่อนแล้วก็ก้าวเข้าสู่มาเป็นทีมผู้บริหาร ก็อยากจะ บอกแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากจะสัญญานะคะว่าอยากจะแบบว่าช่วยให้ The Act เนี่ยแบบว่าเติบโตยิ่งขึ้นแล้วก็ทำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นนำพาน้องๆทีมงานหรือว่า เป็นสะพานนำพาน้องๆนักเรียนนะคะ ที่เลือกที่จะมาเรียนกับ The Act เนาะได้ เข้าสู่ มหาวิทยาลัยที่น้องทุกคนต้องการเชื่อว่า หลายๆคนก็คงจะมีโอกาสแบบนี้นะคะเมื่อพวกเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงนะคะก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติแล้วก็ขอบคุณทางสถาบัน The Act ที่ให้โอกาสมาเป็นผู้บริหารของสถาบัน The Act ในฐานะหรือว่าในตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการสถาบัน The Act ค่ะขอบคุณค่ะ